ไอ้ดาวตายแน่
ตายแน่ไอ้ดาว หาทางออกเหรอ ไม่มีทางไปแล้วเอากิน
กินน้ำแดงกินน้ำแดง
อยู่ไหนเอาไว้
ได้คู่จริงแล้วนะครับตอนนี้ลุงหยงเจอกับพี่ดาวอ่า
คือจริงๆที่มาเนี่ยจริงๆผมมามามาเที่ยวที่เอ่อที่
อ่าทีนี้ออกตัวทีอย่างนี้ออกตัว
ออกตัว ออกตัวแล้ว
ทีอย่างนี้ออกตัว
มาเที่ยวมาเที่ยวแล้ว
มีออกตัว
ถามจริงลุงก็โอเคไหมลุงก็โอเคไหม
กลัวใช่ไหม กลัวไหม
ไม่เฉยๆบอกเขาไปเราเฉยๆ
มันเลยเฉยๆครับเลยเฉยๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำของดาวไม่ใช่เหรอ
คนละแก้วกัน
โอ้
โอ้ยนี่ห่วงน้ำ โอ้โห
ผมก็นึกว่าน้ำของดาวเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวเดี๋ยวไปกินซ้ำกับดาว
อ๋อเป็นห่วงอา
เป็นห่วงอาไปกินซ้ำเออไม่ต้องห่วงเขามีคนดูแลอยู่
เดี๋ยวอาติดเชื้อ